วันนี้นะครับผมอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Blade Ball นะฮะเป็น map ที่จะต้องใช้สมาธิการกะจังหวะนะฮะแล้วก็กลยุทธ์ในการตีบอลนะฮะที่จริงต้องเรียกว่าฟันบอลสิเพราะว่าเป็นดาบนะฮะวันที่ผมอัดนะฮะมีผู้เล่นอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคนเลยนะครับเราจะมาลองเล่นดีกว่านะฮะว่าจะเป็นอย่างไรมีการสอนวิธีเล่นด้วยนะครับผมบอลนะฮะจะเกิดอยู่ตลอดเวลาให้เรานะฮะคอยสังเกตอยู่ให้ดีแล้วก็คอยระวังนะครับถ้าบอลนั้นมาหาตัวนะฮะลูกบอลจะกลายเป็นสีแดงนะครับเราต้องสังเกตให้ดีแล้วก็ใช้ skill ในการฟันบอลออกไปนะฮะโอเคมาดูตรงอื่นกันก่อนดีกว่านะครับตรงนี้มีโปรซิเวอร์ด้วยแต่ว่าต้องชนะห้าสิบ win ก่อนนะฮะแล้วก็มีอะไรเนี่ยตัวละครหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็มีเปิดกล่องด้วย <laughs> ทั้งพรีเมียมแล้วก็แบบใช้เหรียญในการเปิดนะฮะตรงนี้ใช้แปดสิบเหรียญนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกล่องพรีเมียมเนี่ยเท่าไหร่นะร้อย Robux เลยแต่ถามว่าซื้อไหมไม่อะไม่มีตังค์ตรงนี้เป็นกล่องดาบใช่ไหมกล่อง skin ดาบอันนี้เป็นกล่อง explosion นะฮะน่าจะเป็น skin ตอนระเบิดใช่ไหมตอนสามารถฆ่าคนอื่นได้แล้วก็มีอะไรอีกมีตัวตัว spin ซึ่งต้องใช้ Robux ในการซื้อโอ้โห มีแต่ pay to win ทั้งนั้นเลยอันนี้เข้ากรุ๊ปรับรางวัลนะฮะ ส่วนไอ้กล่องพวกนี้นะครับ rate ก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะ map นี้มีสามโหมดด้วยกันนะฮะมีโหมดคลาสสิกนะฮะแล้วก็สองทีมแล้วก็สี่ทีมนะครับมีสามโหมดด้วยกันเนาะแล้วก็มีระบบ quest ด้วยนะครับมาลองกันเลยดีกว่านะครับมา ไหนลูกบอลเราจะรอยังไงดี <laughs> ถ้าบอลมาหาเราคือต้องคอยใช้ skill นะฮะใน skill เขาบอกอยู่นะครับถ้าบล็อกใช้กด F นะครับผมมันเหมือนกับฟันไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็มี ability กด Q ได้นะครับไหนบอลมาหาเรายัง <laughs> บอลมาหาหน่อยสิอยากได้ขอลองหน่อยอยากลองใช้ หมายอย่างรอนานละนึก กดแล้วนะ มาลุยกันต่อ มาเลยมาขอตีสักทีเยี่ยมเอ้ยตีได้แล้วเว้ยบล็อกได้แล้วบล็อกได้แล้วดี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 เฮ้ยมีคนเดินขึ้นไปด้วยเว้ย <laughs> เอ้าตายตายกลางอากาศอย่าเชียวนะมา ฟันเข้าไป มาไหมมาไหม มีคนจะมาไหมมีคนจะมาไหมมาแล้ว เอ่อไหนมาดู skill กันหน่อยดีกว่านะฮะ ability มีหลาย skill เลยแต่ว่าต้องใช้เหรียญในการซื้อนะฮะโอ้ทำไมใช้เหรียญแพงจังแล้วจะหาเหรียญจากไหนเหรียญน่าจะได้จากการฆ่ามั้งคิดว่าแล้วก็มี explosion นะฮะเป็น skin เพียบเลยอันนี้ได้จาก การเปิดกล่องนะฮะ มีดาบด้วย ชนิดของดาบนะฮะโหหลากหลายมากต่อกันเลยดีกว่า ไปครับไปเป็นคนหลังระวังให้ดีขอหน่อยขอหน่อย เอ่อซ้ายขวาซ้ายเล่นกันอยู่สองคนเหรอครับฮัลโหล ทางนี้เอามาเว้ย ดีนะเห็นก่อน <laughs> เอาแดดมาเว้ยมาจาก มาจากไหนวะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไม่พลาดไม่พลาดรอบนี้บอกเลยว่าไม่พลาด แต่เราเมื่อไหร่จะอ้าว เฮ้ยเอ้ยอันนี้มาจริงอืมเกือบไปแล้วไม่ล่ะเกือบไปแล้ว อ้าวตายเฉย Hello bro ขอฟันมังเซ่นี่ไงมาพอดี ตายตายยังไงเมื่อไหร่เราจะคิ้วได้บ้างนี่อยากคิ้วได้บ้างจังเลย เฮ้ยมาแล้ว รับไม่ทัน ทำไมมันรัวอย่างนี้ทำไมมันรัวอย่างนี้เก่งจังวะโอ้โหโอ้โห ทำไมเขาโหดจังยังไม่จบจะมีอีกคู่หนึ่งใครจะชนะเวทีนี้ใครจะชนะมือใครจะรัวกับกัน ผมต้องเอาอย่างเขาให้ได้บ้างแม่ผมจะต้องฟันรัวๆแบบเขาได้ให้ได้บ้าง <laughs> เอาชนะให้รอบแรกให้ได้ก่อนเถอะจะ ของแบบนี้ไม่ต้องฝึกฝนกันไปไม่ได้ก็เอาใหม่ได้ลองเล่นลูกหลังบ้างไหมลองเล่นลูกหลังบ้างเฮ้ยจะ มันหลอกอ่ะ มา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 เล่นลูก <laughs> เอาได้เฉยคิวแรกในชีวิตคิวแรกมาแล้วคิวสองต้องมาแล้วเปล่าไปฟันไปได้ไหมฟันไป คิวที่สองได้แล้วโว้ยได้สองคิวแล้วในชีวิตรอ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 จังหวะให้ดีเฮ้ยเขาใช้ skill ด้วยอ่ะ โหดจริงๆแล้วพอคุณเอ๋ยมาเอาโอ้โหโอ้โหวิ่งไปวิ่งมา โหดจังๆเลยเว้ยพวกนี้ เฮ้ยมาแล้ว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 ไป มองจอไกลๆหน่อยค่อยโอเคหน่อยเฮ้ยลองฟันรัวปะล่ะ ไม่มาแล้วฮะเอามามาอยู่มาอยู่ ลองฟันรัวเปล่าลองฟันรัวเปล่า <laughs> เฮ้ยมาแล้ว กดไม่ทัน ผมขอตีหน่อยครับอยากแบบตีรัวๆครับ ตีรัวๆได้ไหมครับ ฟัน ได้ไหมยืนนิ่งแบบนี้ <laughs> เอ เอฟ เค นี่ว่ะเฮ้ยมาแล้วรอบนี้มาเฮ้ยรัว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  รัวมากๆเมื่อกี้นิ้วแทบหยิก <laughs> มารอบนี้ผมต้องทำให้ได้ รอบนี้ผมต้องทำให้ได้ มา รอลูกไปรอลูกยาวๆ เฮ้ยมานี้รอบนี้รอบนี้มาที่เราได้ไหม อ้าวได้เฉยสงสัยเขาตีไม่ทัน รอบนี้ ยังไงดีอืม ตีไปสวนไป มามามา สวนเอา จะเหนื่อยใจจริงๆมาครับมาครับฟันไป ฟันแล้วหลบเพื่ออะไรก็ไม่รู้จะฟันไปก่อน หลบไปก่อนเอาเขาตีกันเองแล้วเว้ยเฮ้ยผมอยู่นี่ <laughs> ผมอยู่นี่อุ้ยตัวต่อตัวอย่างนั้นหรือตัวต่อตัวอย่างนั้นหรือพุ่งเข้าไปแล้วจะพุ่งทำไมวะตอนนี้ผมมีเงินอยู่แปดสิบเหรียญนะฮะเปิดหน่อยละกันนะครับ regen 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 รี เอาอะไรมาให้กูเนี่ยมาด้วยพลังแห่งค้อนขุดเหมือง <laughs> ด้วยพลังแห่งขวานขุดเหมืองเรียกว่าอะไรดี pickaxe เรียกไม่ถูกแล้วอืม ทำได้ไหมสองคิวแล้วกับอาวุธนี้ มารัวๆนะเปล่ารัวๆนะ ไม่ ทำไมมันตีไม่โดนหรอวะอ่ามีน้องๆ เอฟ ซี เข้ามานะฮะมายืนเหมือนรู้ว่าจะถ่าย ยินดีต้อนรับน้องๆด้วยนะครับมาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าขอแบบอันดีๆหน่อยได้ป่ะ regen สักอันหนึ่ง rare ก็ยังดี มาได้อะไร ได้ ได้ pickaxe อีกแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เพิ่ม ได้อะไร ได้ขวาน โอ้ยเกลือเกลือเอาอะไรมาให้วะเนี่ย เอามาใส่เอามาใส่อืม โอเคไปลุยต่อมาครับรอบนี้เล่นเป็นทีมฮะ ดูซิว่าผมจะเอาชนะ ได้หรือเปล่าฝั่งนั้นคือเป็นน้องๆ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ส่วนฝั่งผมที่เป็นอ่าฝรั่งทั้งนั้นเลยนะครับ ไป ยังไงยังไง ด้วยพลังแห่ง ขวานทอ มา ปึ๊บเล่นกันสองคนมาแล้วเว้ยได้ไหมเอ้าได้เฉย สองคิวแล้ว เหลืออีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนเท่านั้นอืม วัดกันวัดกัน ใครจะอยู่ใครจะไป เอ้ย เล่นกลับเล่นกลับสวย วู้ชนะแล้วโว้ยชนะแบบทีมนะมาเปิดกล่องอีกทีหนึ่ง ขอของดีๆ ขอดีๆสักอันเถอะนะ <laughs> กิ่งไม้เอามาทำเพื่อ มา ใส่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลยสงสัยจะต้องใช้วิงการเดียมเรดิโอซาซะแล้ว มาวิงการเดียมวิงการเดียม วิงการเดียม ตาย สงสัยยังไม่ขาดเพราะวิงการเดียม เยอะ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 วิงการเดียมเรดิโอซา มา ใช่ปะใช่คาถานี้ปะไม่น่าใช่นะ <laughs> วิงการเดียมอ้าวได้เฉยเลยเว้ย ชนะ ได้หรือเปล่าจะชนะหรือเปล่า แต่คิวไปแล้วสองคิว มาขอดีๆขอดีๆจัดไปจำแจม จัดไปจำแจม ด้วยคาถานี้คาถาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ เอาวะตัวต่อตัวแล้วตัวต่อตัวแล้ววิงการเดียมแล้วจะพุ่งทำไมวะเนี่ยวิ่งกันอืม เฮ้เอาไหม ขอเอฟเฟกต์บ้าง <laughs> อยากได้เอฟเฟกต์บ้างได้อะไรได้อันไหนได้สีน้ำเงินนะ เป็นแบบธรรมดาเหรอโอเคไม่เป็นไรใส่มา แล้วก็ตอนนี้ผมได้ รางวัล spin ฟรีหนึ่งอันนะฮะมาลองหมุนกันดีกว่านะว่าจะได้อะไรครับไปได้อะไรได้อะไร ขอดีๆเอาแบบไม่เกลือ โอ้โหสงสัยจะเกลือ เกลือละ เกลือละเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ววิงการเดียม ย้อนไปเอาได้คิวเว้ยมาปะทะกับน้องน้อง เอฟ ซี ปะทะกับน้อง เอฟ ซี วิงการเดียมเวโอซ่า วิงการเดียมเวโอซ่า <laughs> วิงการเดียมวิงการเบื่อ แพ้ให้กับน้อง เฮ้ยสู้กับน้องอีกแล้วสู้กับน้องอีกแล้วแต่เป็นน้องอีกคนหนึ่งน้อง เอฟ ซี อีกคนหนึ่งวิงการเดียมวิงกะ นี่จะเป็นการล้างแค้นของผม มา ขอล้างแค้นทีเถอะเมื่อกี้ฆ่าพี่พี่ก็ต้องฆ่ากลับได้ด้วยเว้ย โชคดีนะขอโทษนะน้อง <laughs> มาเจอกับน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งปะทะตัวต่อตัว วิ่งกันเดียบไอ้ ผมว่าผมกดแล้วนะ เอาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร วิงการเดียมเวโอซา อุ้ยน้องหายตัววะ แต่ว่าได้เฉยได้อีกคนเฉยไป ปัดไป ปัดไปไส้พุงอืม ตีมาตีไปตีมาตีไป ตีมาผมก็ตีกลับตีมาผมก็ตีกลับอะไป วิงการเดียมเวโอซาอืม delay นิดนึงด้วยนะต้องกะให้ดี เซิร์ฟนี้ delay นิดนึงโอเค เอาไป quest เสร็จด้วย เหลือคนหนึ่งอ้าน้องอยู่นี่นี่เองเจอกันอีกแล้ววัดกันหน่อยขอวัดกันหน่อยอีกทีหนึ่งเมื่อกี้พี่อ่อนให้ไปวิ่งกันเร็ววิ่งเอ้ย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 วิ่งกันเร็ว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  กันเร็ว ชนะสักทีโว้ย แบบโซโล่เดี๋ยวได้ชนะสักที เหนื่อยมากเอาอีก star แล้วกันก่อนไป มา ต้องได้แล้วปะ ชนะรอบแล้วรอบนี้ต้องชนะอีกเมื่อกี้น้องเขา เอ เอฟ เค หรือเปล่าหรือกดไม่ทันอ้าวตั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 วอีกแล้วน้องคนเดิมเลย มา คนเดิมเลยคนเดิมเลยมาอืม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 ใครจะอยู่ใครจะไปใครอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นอีกแล้วเร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้ว โอ้ยมือฉันไปหมดแล้วมั้งเนี่ย บอกเลยว่าฉันเหนื่อยมากยังเหนื่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ